โซ่ยาวมากเลย รู้อยู่ มานี่มา มานี่เร็ว มานี่ มาฐานทีมช่างกำลังขี่รถผ่าน นี่เราเดินมาใกล้ๆครับ อย่างนี้ก็ไม่ อันตราย เรามา ทดลอง โยนหญ้าให้ พี่แซมกันนะครับ โอ้ ดูว่าเขาจะตามเรามาไหม อุ้ยสิงไหลเลยวะ มันอันนี้ไหม พอมันงัดมันไหลเลยวะ โอ้ นี่ครับพองัดนี่ไหลเลย ไอ้ เนี่ย โอ้ หรือว่ามันส่งผลต่อไอ้นี่ปะ ไอ้นั่น มันส่งผลต่อการงัด ถ้าเรายิ่งเล่นเยอะมันก็ยิ่งแบบ อันนี้ออกเยอะ ดูครับ ไหลบึบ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 เลย เข้าไปแล้ว เหลือแค่เธอกับเราอะแซมเอ้ย ร้อนเหรอ เราอยู่ด้วยกันอีกนาน ไอ้หนู เองไงไม่ต้องมาฟึดฟัดใส่เราหรอก เข้าออกระมัดระวัง เดี๋ยวตั้งกล้องตรงนี้นะ ดูซิว่าเขาจะเดิน ตามเข้ามาไหมครับ โดยที่ จะไปเอาหญ้ามานะครับ ต้องเดินห่างๆหน่อย รู้สึกว่าโซ่จะยาว คือวันนี้กินทั้งวัน แล้วก็ลองผิดลองถูกนะครับไม่ใช่ว่า ผมเก่งหรือว่าอะไรนะ ผมก็ โห โซ่ยาวมากเลย รู้อยู่ มาเนี่ยมา มาเร็ว มานี่ มา ระแวงข้างหลังอยู่ มา ฉลาดนี่หว่า ต้องอย่างนี้สิ โอ้โห ปลอดภัยอาการ ปลอดภัย ร้อยได้มันสีทองอื่น ปลอดภัยมาก มาตรฐานนะมาตรฐาน งาก็ ซิดใส่เราไม่ได้นะครับ ให้ดูเลนวายครับ นี่ครับหญ้าก็ตั้งมาทิ้งไว้ตรงประมาณนี้แหละ ต่อไป ให้เขาเอื้อมไม่ถึงถ้าเขาเอื้อมถึงก็จะไม่มา แล้วเราก็ทำการ ล็อกคอ มาฐานทีมช่างกำลังขี่รถผ่าน ฮะ ยังมาขี่สั่งตกมันมามือเสายังมา ไรเล่นเหรอวะ ฮะ บอ แท่งดินเหล็ดอยู่หันมุมมับมุมมับ ฮะ แท่งดินเหล็ดเนี่ย ขี่ไปขี่มาเขาก็ดูกันนะครับ เฮ้ยพวกนี้มันทำคือเว้ยใช่ปะ เฮ้ยใจผมนี่อยากได้ที่ค้ำด้วยซ้ำนะ FC ที่ค้ำคางนะ นี่เขาจะ ยื่นมือออกมากินเอา เวลาเราจะโยนหญ้าเราก็ทำแบบนี้เอา สะดวกปลอดภัย ไอสิ่งเขาไม่ให้ทำอันนี้ตอนแรกเขาให้ทำแค่ตา ตรงแค่ตายื่นออกมาผมบอกโอ้โหไม่ได้ คุณจะมาทำแค่ตาได้ไง พูดแล้วไปเอา หญ้ามาให้อีกก่อนเห็นเขากินดีก็อยากให้เขากินนะครับ รออยู่นี่นะเดี๋ยวมา โซ่ก็สุดพอดีนี่หว่า นี่เราเดินมาใกล้ๆครับ อย่างนี้ก็ไม่ อันตราย เดินมาอย่างนี้ก็ไม่อันตราย ถ้าไม่ได้ ผูกงาก็ ถือว่ายังไม่ได้ผูกคอก็ถือว่าโอเค แล้วก็ โซ่พวกนี้ก็โอเคนะครับ อันนี้กิ่งมาถึงนี้แล้วดึงอันนี้ครับดึงโซ่เส้นหนึ่งมางับไว้ก็ได้นะ เดี๋ยวดีไซน์ก่อน เสือนี่ชอบดีไซน์อยู่แล้วครับ ผมว่ายังไงเขาก็มาอยู่แล้วแหละ ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะเลยด้วยซ้ำ ไม่ต้องทำอะไรเยอะด้วย ก็ โอเคเลยแหละ เราก็ไม่ได้ทำอะไรเขานะ แล้วก็ระวัง เดินไปเดินมาก็ระวัง อย่าประมาท จะเก็บขยะเก็บอะไร ล็อกคอไว้ล็อกขาไว้ก็ได้ มาตรฐาน อาบน้ำก็ล็อกไว้ นิ่งแล้ว งัดได้มันงัดไป งานอะ เอาหญ้ามาทิ้งไว้ ล็อกคอไว้ ล็อกขาไว้เก็บขยะ อันดับแรกต้อง ผมว่าล็อกคอก่อน พอล็อกคอเสร็จก็ไป ล็อกขาทีนี้ หน้าเนื้อนี่เขียวหมดแล้ว กินบนปูน นอนบนดิน กินปูนนอนดิน กินอิ่มนอนสบาย เป็นไงบ้าง แซ่บบ่ โอ้แต่งานก็พ้นออกมาอยู่นะ งานพ้นออกมา ก็พ้นไม่เท่าไหร่หรอก นิดๆหน่อยๆ เขาก็ไม่มีจังหวะด้วยแล้วนะ เราก็เดินมา ใกล้ได้มาดูได้ เขาก็พยายามเหล่ดูเรานะครับ เหล่ดูเรา ต่อไปต้องมัดคอไว้ตรงนี้นะ มัดคอไปตรงนี้ ขานี่ มา สุดโซ่พอดี สุดโซ่พอดี เอาไอ้ที่งับมางับใส่นี่ก็พอดีเลยเนี่ยได้อยู่ ทั้งคอทั้งขาถอยไม่ได้ แต่ผมดูไปแล้ว แค่คอนี่ก็เหลือเฟือแล้วนะ แค่มัดคอไว้นี่ก็เหลือเฟือแล้ว แต่ถ้าอยากให้ดีใส่ ตรงนี้ด้วยก็น่าจะดีอยู่ เอ้ยพี่น้องเอ้ย อ้อมโซ่ไว้ก่อน เฮ้ยทำไมงี้เองหัวเชิดวะแซม เดี๋ยวแซมไปดึงเล่น ดึงไปเล่น น่าจะดึงเล่นไม่ได้ กินไป เนี่ย คลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
การงานไม่ดี โชคลาภไม่มี ของมันต้องมี แหวนหางช้าง ทักเข้ามาได้ที่เพจ น้องบัวบานของแท้ 100%